สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับผมสำหรับช่องบ่าวคิงพาจ๊วดนะครับ วันนี้มี เทคนิคดีๆเกี่ยวกับ การซ่อม เปลี่ยนมอเตอร์เซ็นทรัลล็อกนะครับ มอเตอร์เซ็นทรัลล็อกโตโยต้าอัลติสครับปี สองพันสาม นะครับ หรือรุ่นลิโมนะครับ เซ็นทรัลล็อก อ่อนแรงเวลาเรากด กดสวิตช์ คลายล็อก กดล็อก แล้ว เซ็นทรัลล็อกไม่ทำงาน อาจจะมีเสียงดัง ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊ก มันไม่มีแรงครับ ปกติ เขาจะเปลี่ยนยกชุดนะครับถ้าเข้าศูนย์นะ อ่าเปลี่ยนยกชุด อ่าแต่นี่เราไม่เปลี่ยนยกชุดนะครับ เราจะเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์ครับผม ค่าเข้าศูนย์เปลี่ยนยกชุดก็ตัวหนึ่ง พันกว่าบาทสองพันกว่าบาทแน่นอนครับแต่อันนี้หลักร้อยครับผม มาดูกันครับ แกะจากกรประตูออกมานะครับมันจะเป็นลักษณะนี้ครับ นะครับ สิ่งที่เราจะต้องมีนะครับก็คือเกียงนะครับ เกียงบางๆแล้วก็เราไปรับ รับให้มันคมนะครับ แล้วก็ใช้ มันจะมีร่องนะครับร่องรอยต่อของเขาครับเนี่ย มีรอย เราก็เอาเกียงที่เรารับคมๆนะครับ เซาะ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 นะครับ เซาะให้รอบเลยครับ เซาะให้รอบเสร็จปั๊บ เราก็แกะนะครับ แกะออกมานะครับอันนี้ผมเซาะไปแล้วนะครับ แกะออกมาเปิดออกมาเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับที่เราจะเปลี่ยนก็คือมอเตอร์ตัวนี้นะครับ ที่มันเสียครับผม ก็คืองัดออกมาได้เลยนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ นี่นะครับ ถอดออก ดูมันจะดำๆนะครับมันจะมันจะเสียครับ ถ่านหมดหรือว่าทุ่นอาจจะสึกครับ เนี่ยครับเราก็มีของใหม่นะครับ ตัวนี้จะใช้ร่วมกับของอ่า มอเตอร์ของ izusu D-Max นะครับ ใช้ได้กับ โตโยต้าเกือบจะทุกรุ่นนะครับ นะครับจะเหมือนกันอันนี้ใหม่นะครับอันนี้ของเดิม นะครับ เป๊ะนะครับ เราก็แค่เอามาสวมใส่ ปั๊บ แล้วก็ วางลงนะครับอันนี้ที่มีรูสองอันก็คือ เป็นเขี้ยวไฟนะครับก็คือเราจะคว่ำลง อ่าแล้วก็จัด ตรงนี้นิดหน่อย ให้เข้ารูปนะครับ พอเข้ารูปเสร็จปั๊บเราก็กดลงเลยครับ อ่ากดลง ส่วนตัวนี้นะครับมันจะอยู่ตำแหน่งเราถอดมาก็อยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ ก็คือเราค่อยประกบนะครับ อ่าให้ แกนตัวนี้ มาสวมเข้าตรงนี้นะครับ อ่าเนี่ยครับ เรียบร้อย อ่าแล้วก็ กดให้แน่นนะครับกดให้แน่น แล้วสิ่งที่ต้องมีก็คือ อ่า ผงขี้เลื่อยนะครับ ถ้าใครไม่มีก็ใช้เป็นแฟบก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้กาวร้อนครับผม อันนี้คือเราจะ เก็บคืนนะครับ ก็คือใช้กาวร้อนหยอดตาม ร่องที่เราแงะออกนะครับ คือให้ปิดให้มันสนิทนะครับ แล้วก็อาจจะใช้ขี้เลื่อย หน่อยหนึ่งนะครับอ่า แล้วก็หยดขี้เลื่อยใส่นะครับ ใช้แบบนี้มันจะแน่น ปิดสนิทดีครับ ใครไม่มีขี้เลื่อยก็ใช้แฟบก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกัน อันนี้ เปลี่ยนง่ายๆครับถ้าเข้าศูนย์หรือเข้าตามอะไรก็หมด พันกว่าบาทสองพันชัวร์ๆเลยครับ อ่ารอให้แห้งนะครับทีนี้ โอเคนะครับ ปิดให้ดีๆสนิทสนิทหน่อย อ่า มอเตอร์ตัวนี้ปกติตามร้านทั่วไป อาจจะไม่มีนะครับ อันนี้ผมสั่งมา ถ้าเราเข้าไปตามร้านประดับยนต์หรือร้านซ่อม อะไรทั่วไป เขาอาจจะแนะนำให้เปลี่ยนเฉพาะเปลี่ยน ทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนชุดนี้เลยนะครับ ก็คือเราจะเสียตังค์เยอะครับผม แต่ถ้าเราเปลี่ยนเฉพาะมอเตอร์ ไม่ถึงพันครับ ใช้ได้เหมือนเดิมครับผม เอาเดี๋ยวไปลอง test กันครับ อ่าลอง test ดูครับเสียบสายดู เสียบแล้วนะครับแล้วก็กด กดดูนะครับ ว่าทำงานไหม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองกดอ่าสวิตช์ control เซ็นทรัลล็อกดูนะครับ อ่า คลายล็อกล็อก อ่า นั่นนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อย คลายล็อกจบนะครับ ใช้ได้ปกติครับ คันที่ผมเปลี่ยนอยู่นี่ เสียทั้งสี่ตัวเลยนะครับ อันนี้ตัวหลังนะครับ ตัวหลัง ครับถ้าแบบข้างหน้าจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ อันนี้ตัวด้านหลังนะครับ อ่า แนะนำให้เปลี่ยนเลยครับเฉพาะมอเตอร์รับรองว่าใช้ได้ใช้ดีแน่นอนครับผมประหยัดตังค์ในกระเป๋าด้วยครับ ถ้าใคร ไปสอบถามตามตามร้านแล้วครับถ้าเขาไม่มีเปลี่ยนให้นะครับมอเตอร์ ติดต่อหา บ่าวคิงพาจ๊วดได้เลยครับเดี๋ยวผมส่งไปให้ครับผม อ่าโอเคนะครับ อ่า ยังไงก็ฝากกด ติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวคิงพาจ๊วดด้วยเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนครับเดี๋ยวประกอบ อันนี้ให้ลูกค้าก่อนนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย